สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ CPD Hot News สัปดาห์นี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตาม โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกร เพื่อการพัฒนาองค์กรเกษตรกรให้เข้มแข็งนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อม ๆ กันค่ะ
กลุ่มเกษตรกรต้องมีพลัง วันนี้อาชีพการเกษตรเป็นอาชีพหลักของประเทศ พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มของเกษตรกรมากกว่า 800,000 คน เป็นอาชีพหลักของประเทศที่จะนำพาเศรษฐกิจของชาติ
คุณผู้ชมครับ เกษตรกรถือเป็นอาชีพหลักที่มีความสำคัญของประเทศไทย เพราะสินค้าเกษตรหลายชนิด นอกจากผลิตได้เพียงพอต่อการบริโภคในประเทศแล้ว ยังสามารถส่งออกทำรายได้ให้กับประเทศ เป็นมูลค่านับล้านล้านบาทต่อปี ดังนั้นเกษตรกรจึงมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ ดังคำพังเพยที่ว่าเกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติ กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงเป็นอีกหน่วยงานที่สนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาองค์กรกลุ่มเกษตรกรให้เข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ จึงได้มีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ คณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ และแนวทางในการพัฒนากลุ่มเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง และเป็นกำลังหลักที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากเห็นทิศทาง 3 ประการ ประการแรกคือความมีเอกภาพในการดำเนินการ มีความชัดเจนในเรื่องของสิ่งที่ต้องการให้รัฐบาล หรือว่าสังคมในส่วนรวมแก้ไข ลักษณะที่ 2 ที่อยากเห็นก็คือการพัฒนาในกลุ่มเกษตรกรเอง และประการถัดมาคือการพัฒนาบุคลากรในวงการของกลุ่มเกษตรกร
คุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมสหกรณ์ยังคงมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและพัฒนากลุ่มเกษตรกร โดยใช้หลักการและวิธีการของสหกรณ์เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และความสามารถของพี่น้องเกษตรกรนะคะ วันนี้หมดเวลาของ CPD Hot News แล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ